น้ำผึ้งคือผลผลิตที่ได้จากการเก็บน้ำหวานตามดอกไม้ต่างๆของผึ้ง และบ่มตัวเองในรังผึ้งจนน้ำระเหยออกไปและได้น้ำหวานที่มีความเข้มข้น หอมหวานเต็มไปด้วยคุณค่าทางสารอาหารและสรรพคุณทางยาค่ะ น้ำผึ้งมีสารอาหารหลายชนิดที่ให้คุณค่าต่อร่างกาย ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนั้นมีการนำน้ำผึ้งมาใช้ประโยชน์ในหลายๆด้าน ไม่ว่าจะนำมาประกอบอาหารคาวหวานต่างๆ นำมาเป็นส่วนประกอบของยาสมุนไพร นำไปผสมในเครื่องสำอาง หรือนำมาทำครีมขัดพอกผิว ซึ่งสามารถทำได้ง่ายๆด้วยตนเองที่บ้าน เรียกได้ว่ามีประโยชน์รอบด้านเลยทีเดียวค่ะ ว่าแต่ว่านอกจากคุณสมบัติหลักๆของน้ำผึ้งที่เราทราบกันดีอยู่แล้วนั้น น้ำผึ้งยังมีดีอะไรอีกบ้าง ลองมาดูสรรพคุณและประโยชน์ของน้ำผึ้งที่นำมาฝากกันในคลิปนี้กันเลยค่ะ สรรพคุณและประโยชน์ของน้ำผึ้ง น้ำผึ้งมีสรรพคุณเป็นยาอายุวัฒนะค่ะ มีหลายชนชาติทั่วโลกที่เชื่อเหมือนกัน คือน้ำผึ้งเป็นยาชั้นยอดที่ช่วยบำรุงร่างกาย บำรุงสุขภาพ ช่วยฟื้นฟูร่างกายที่อ่อนเพลียทรุดโทรมให้กลับมาสดชื่น มีกำลังวังชามากกว่าเดิมค่ะ ประโยชน์ของน้ำผึ้งช่วยรักษาบาดแผล แบคทีเรียและจุลินทรีย์ต่างๆ ต้องการน้ำในการเจริญเติบโต แต่ในน้ำผึ้งมีปริมาณน้ำตาลสูง และมีน้ำในปริมาณที่น้อยกว่ามาก จึงทำให้มีความเข้มข้นสูง เชื้อโรคต่างๆ จึงไม่สามารถเจริญเติบโตได้ในน้ำผึ้งนั่นเองค่ะ น้ำผึ้งจึงสามารถนำมาชะล้างและรักษาบาดแผลได้ ซึ่งจะช่วยฆ่าเชื้อโรค ไม่ทำให้แผลอักเสบ ช่วยสมานแผล ทำให้แผลแห้งและหายเร็ว สำหรับแผลที่เหมาะอย่างยิ่งที่จะนำน้ำผึ้งมารักษา คือแผลที่เกิดจากไฟไหม้ น้ำร้อนลวก โดยการนำน้ำผึ้งมาทาบ่อยๆ จะช่วยบรรเทาอาการปวดแสบปวดร้อน แผลจะหายเร็ว และไม่ค่อยมีรอยแผลเป็นค่ะ หรือหากบ้านไหนมีขมิ้นชันผง สามารถนำขมิ้นชันมาผสมกับน้ำผึ้ง แล้วนำมาทาที่แผลก็ได้เช่นกันค่ะ ขมิ้นชันก็มีสรรพคุณในการรักษาบาดแผล หากใช้ทั้งสองอย่างร่วมกัน ตัวยาก็จะทำงานส่งเสริมประสิทธิภาพกันมากยิ่งขึ้นค่ะ น้ำผึ้งมีสรรพคุณแก้ไอ บรรเทาอาการเจ็บคอ โดยนำน้ำผึ้งมาผสมกับน้ำมะนาว จิบทีละน้อยเมื่อมีอาการ หรือผสมแล้วนำมาชงดื่มกับน้ำอุ่นๆ ก็จะช่วยบรรเทาอาการไอและเจ็บคอได้เป็นอย่างดีค่ะ นอกจากนี้ยังช่วยลดเสมหะในปากและลำคอ ช่วยให้ชุ่มคอและสามารถดับกระหายไปในตัวค่ะ น้ำผึ้งช่วยรักษาโรคผิวหนัง อย่างเช่นกลากเกลื้อนหรืออาการคันต่างๆ สามารถนำน้ำผึ้งมาผสมกับผงขมิ้นชัน แล้วนำไปทาในบริเวณที่มีอาการ สามารถใช้ได้วันละสองครั้งค่ะ น้ำผึ้งช่วยรักษาโรคท้องผูกและรักษาโรคท้องเสีย ไม่ต้องตกใจค่ะที่สรรพคุณนั้นอาจจะดูขัดแย้งกันไปสักเล็กน้อย เพราะน้ำผึ้งสามารถรักษาได้สองอย่าง เพียงแต่โรคท้องผูกนั้นเราจะใช้น้ำผึ้งที่เก็บมาใหม่ๆในการรักษา เนื่องจากน้ำผึ้งใหม่มีฤทธิ์เป็นยาระบายอ่อนๆจึงช่วยให้ระบบขับถ่ายค่อยๆดีขึ้น เหมาะสำหรับเป็นยาระบายในเด็กและผู้สูงอายุค่ะ ส่วนใครที่ท้องเสียให้รับประทานน้ำผึ้งเก่าที่มีอายุมากกว่าหนึ่งปีขึ้นไป ก็จะช่วยลดอาการท้องเสียนั้นให้มีอาการดีขึ้นได้ค่ะ ประโยชน์ของน้ำผึ้งช่วยให้หลับสบาย น้ำผึ้งมีฤทธิ์เป็นยาระงับประสาทแบบอ่อนๆค่ะ การรับประทานน้ำผึ้งจะช่วยผ่อนคลายความเครียด ลดอาการหงุดหงิดและกังวลใจ ช่วยให้นอนหลับสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ น้ำผึ้งช่วยส่งเสริมการทำงานของระบบไหลเวียนของโลหิต น้ำผึ้งอุดมไปด้วยธาตุเหล็กค่ะ มีส่วนเสริมในการเสริมสร้างเม็ดเลือดแดง ช่วยป้องกันโรคโลหิตจาง บำรุงหัวใจ ป้องกันโรคความดันโลหิตสูง และป้องกันโรคที่เกี่ยวกับหลอดเลือดหัวใจได้อีกด้วยค่ะ น้ำผึ้งมีสรรพคุณช่วยบำรุงสายตา และยังช่วยรักษาอาการอักเสบที่เกิดขึ้นกับดวงตา เช่น กระจกตาอักเสบค่ะ น้ำผึ้งช่วยปรับสมดุลให้กับระบบย่อยอาหาร ช่วยย่อยอาหาร ลดกรดเกินในกระเพาะอาหาร ป้องกันและรักษาโรคกระเพาะ บรรเทาอาการท้องอืด ท้องเฟ้อ การปวดท้องจากการท้องเสีย และยังสามารถช่วยให้ลำไส้ที่อักเสบกลับมาฟื้นตัวได้เร็วขึ้นอีกด้วยค่ะ น้ำผึ้งมีสรรพคุณช่วยบรรเทาอาการไขข้ออักเสบ การปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัว ร่างกายฟกช้ำจากการเล่นกีฬา และป้องกันการเกิดตะคริวได้อีกด้วยค่ะ ประโยชน์ของน้ำผึ้งช่วยบำรุงผม หลังจากสระผมเช็ดผมพอหมาดๆ นำน้ำผึ้งมาผสมกับน้ำมันมะกอก และนำส่วนผสมที่ได้มาใช้ชโลมเส้นผมให้ทั่ว นวดหนังศีรษะเบาๆ เพื่อกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิต จากนั้นหมักผมทิ้งไว้สักครู่ แล้วล้างออกและสระผมให้สะอาด ก็จะช่วยให้เส้นผมนั้นนิ่มสลวย เงางาม รากผมแข็งแรง ไม่หลุดร่วงง่ายค่ะ สรรพคุณของน้ำผึ้งช่วยบำรุงผิวพรรณ สรรพคุณนี้เป็นสรรพคุณที่รู้จักกันดีสำหรับสาวๆค่ะ น้ำผึ้งถูกนำมาใช้ในวงการความงามและเครื่องสำอางมากมาย ทั้งใช้เป็นส่วนผสมในเครื่องสำอาง ใช้พอกผิวกาย พอกหน้า ตามสปาต่างๆ ซึ่งจะมีสูตรพอกผิวจากน้ำผึ้งมากมาย อาจใช้น้ำผึ้งเพียงอย่างเดียวก็ได้เช่นกันค่ะ เพราะน้ำผึ้งเป็นของขวัญจากธรรมชาติที่มีคุณสมบัติในการดูแลผิว ช่วยบำรุงผิวให้นุ่มชุ่มชื่น ยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรีย อันเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดสิว สาวๆสามารถนำน้ำผึ้งเพียงอย่างเดียวมาใช้ในการพอกหน้าโดยการนวดเบาๆ เมื่อนวดทั่วแล้วปล่อยทิ้งไว้สักครู่ค่ะ หลังจากนั้นล้างออกด้วยน้ำสะอาด สามารถผสมกับส่วนผสมอื่นๆที่ช่วยดูแลผิวได้เช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นนมสด ว่านหางจระเข้ ขมิ้นชัน หรือว่าดินสอพองค่ะ สำหรับใครที่เป็นผู้รักสุขภาพ หรือสาวๆที่รักความสวยความงาม ไม่ควรพลาดประโยชน์ดีๆจากน้ำผึ้งด้วยประการทั้งปวงค่ะ แนะนำให้หาซื้อน้ำผึ้งดีๆมาติดบ้านติดครัวไว้สักขวด เมื่อต้องการนำมาใช้หรือรับประทานก็สามารถหยิบมาใช้ได้ทันที เพราะน้ำผึ้งถือเป็นของขวัญชิ้นเยี่ยมจากธรรมชาติที่ส่งตรงเพื่อดูแลทั้งสุขภาพร่างกายและความงามเลยทีเดียวค่ะ